ไทยเรฟสเตชันสถานีเพื่อการเปลี่ยนระบอบ
เพื่อมวลชนสัญจร
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันเกิดเราอย่าไปหลงครับ เราอย่าไปหลงในคำพูดลมแรงโกหกตอแหลไอ้พวกนี้มันหากินด้วยการโกหกตอแหลคุณดูแต่ละคนที่ดีไม่ดีนะ
ครับ
คุณว่าสนชเงินเดือนเท่าไหร่สนชเงินเดือนแสนกว่าบาทนะ
ครับ
องคมนตรีก็เป็นแสนนะตุลาการก็เป็นแสนคสชนี่เป็นแสนทุกคนนะครับ ไม่ใช่อยู่ฟรีๆแล้วมันตั้งพวกมันเองอ่ะ
ครับ
เกาะกินประเทศไทยจ้างมาเงินเดือนเป็นแสนเพื่อทำอะไรครับ เพื่อทำลายประชาธิปไตยเขียนอะไรก็ได้ไม่ให้ประชาชนเกิดไม่มีประชาธิปไตย เขียนอะไรก็ได้ที่เป็นการจำกัดสิทธิทำลาย
ครับ
สิทธิเสรีภาพของประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเอามาไว้ทำไมผมถาม
ถูกที่เขาแสดงออกนะถูกต้องแล้วครับที่เขาไม่เอา
เราต้องเชื่อตรงนั้นก่อนครับ แต่ถ้าคุณยังมองขอโทษนะครับถ้าคุณยังมองว่าเขาเป็นแขก ถ้าคุณยังมองว่าเขาเป็นคนละภาษา ถ้าคุณยังรังเกียจเขานะ ถ้านี่คุณก็ไม่ใช่ชาวพุทธนะ
ครับ
ถ้าคุณเป็นชาวพุทธจริงคุณจะไม่ถือเรื่องพวกนี้นะครับ
ครับ
คุณต้องรักในมนุษย์ถ้าคุณเป็นชาวคริสต์คุณก็ต้องรักมนุษย์คุณเป็นชาวพุทธคุณก็ต้องมีเหตุมีผลใช่ไหมไอ้นี่ไม่รู้เป็นอะไร และคนที่ทำลายศาสนาพุทธ หนักที่สุดก็คือใครครับ คือภูมิพลและสมุนคสช.ครับทุกวันนี้ DSI ไอ้ไพบูลย์นิติตะวัน ไอ้ไพบูลย์คุ้มฉายา ไอ้สารพัดพวกนี้ที่ตามไล่ล่า หลวงพ่อพระธรรมชโยไอ้พวกเนี้ยพวกทำลายศาสนาใช่ไหม
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้แล้วทำไมคุณไม่พูดพูดไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นการที่คุณไปกล่าวหาศาสนาอื่นคือคุณไปรับใช้มาโดยไม่รู้ตัว ศัตรูของเราครับมันอยู่เบื้องหน้าเห็นทุกวันนี้ให้อย่าไปพูดนะเดี๋ยวติดคุก112อ้าว ยังไงก็ต้องพูดครับ พร้อมใจกันพูด ติดคุกทั้งหมดประเทศเลยเพราะมันติดคุกอยู่แล้วจริงไหม
ครับ
ทุกวันที่ประชาชนมันอยู่ในคุก ที่นะว่ามันจะมีลูกกงหรือไม่มีลูกกงนั่นเองใช่ไหม ถึงเวลาหนึ่งนะครับ เราต้องพูดโดยพร้อมเพรียงกัน ให้คนตุรกีมันอายไปเลยว่าคนไทยก็ไม่แพ้พวกคุณเหมือนกันด้วย
อืม
ถึงเวลาหนึ่งนะ เราจะนัดหมายพูดขึ้นพร้อมกันว่า กูเป็นคนเว้ยกูไม่ใช่ฝุ่นใต้ตีนใครกูต้องการปกครองตนเองกูต้องการสร้างอนาคตให้ลูกหลานของกูเองเว้ย
ครับถูกต้อง
ต้องพูดอย่างนี้
ครับ มีพี่น้องถามว่าคุณลุงพูดถึงวัดธรรมกายบ่อยๆ แล้วก็มี ข่าวว่ากาดแสดงก็ไปอยู่วัดธรรมกายซึ่งบางคนบอกคุณลุงธรรมชโยไม่ใช่พระนะ คือคุณลุงไปเรียกหลวงพ่อได้ยังไงเพราะว่าถ้าพระเนี่ยต้องมีพุทธรูป
เดี๋ยวผมถามคุณนะไอ้ภูมิพลเป็นกษัตริย์หรือเปล่า
ครับ
มันเป็นหรือเปล่าผมถาม
คุณดากอน
ตรงๆคุณเป็นกษัตริย์ไหมกษัตริย์มีหน้าที่อะไร กษัตริย์มีพระราชธรรมกษัตริย์ต้องไม่โกรธต้องให้อภัยต้องใจดีเอา sniper ยิงหัวประชาชนรับรองคสช.เป็นกษัตริย์ไหม
ครับถูกต้อง
กษัตริย์เป็นจอมทัพใช่ไหม
อืม
ถามคุณกษัตริย์จอม กษัตริย์ใหญ่ที่สุดใช่ไหม กษัตริย์มีหน้าที่เดียวการจอมทัพก็คือต้องต่อต้านการรัฐประหาร
ครับ
ถ้ารับรองการรัฐประหารนี่เป็นกษัตริย์ได้ไหมเป็นจอมทัพได้ไหม
เป็นสัตว์
ไม่ได้
มันได้ไปแค่สัตว์นรกนะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับคุณอย่ามาเบี่ยงเบนประเด็นว่าไอ้กาดเสื้อแดงผมถามว่าเสื้อแดงมีกี่ล้านคน
ครับ
แล้วเป็นคนแล้วไปเกี่ยวอะไรด้วยใช่ไหม
อืม
แล้วไปเกี่ยวอะไรด้วยคืออย่าไปโยง ปัญหาเดียวนะครับ ที่ธรรมกายถูกทำลายเพราะว่า คนศรัทธาและภูมิพลมันใจแคบใจดำครับมันเป็นมานานแล้ว
อืม
ภูมิพลเนี่ยมันต้องการผูกขาดจิตวิญญาณนะ
ครับ
ปัญหาเดียวที่ภูมิพลทำลายทักษิณเพราะว่าประชาชนมันรักทักษิณ
ถูกต้อง
ผมไม่ได้พูดเองครับ คุณไปดูเอกสารลับ ของคปค.สมัยสนธิบุญกรินนะ
ครับ
คุณไปถามไอ้ปนัดดาดิศกุลมันเป็นตอนนั้นเป็นโฆษกมหาดไทยมันบรรยายที่กองทัพบกนะ
ครับ
มันบอกว่ามีพรรคการเมืองตั้งเมื่อวันที่14กรกฎาคมเนี่ยนะว่ากันไปเนี่ยนะ
ครับ
เป็นพรรคไทยรักไทยเลยนะ แล้วก็ต้องการจะมาแย่งประชาชนไปจากพ่อของเราพ่อของเราแก่แล้ว
อืม อืม โอ
เมื่อพ้รรคไทยรักไทยเนี่ย ทำสงครามแย่งชิงประชาชน คือแย่งความรักพูดง่ายๆพูดตรงๆอันนี้ทหารพูดนะครับว่าเอาไว้ไม่ได้ต้องมีแผนบันไดสี่ขั้นคือ ต้องยุบพรรคต้องตัดสิทธิกรรมการ5 ปีทุกวันนี้มันก็ตามตัดสิทธิ์อีกแล้วนะ
ครับ
ทุกคนนั่นแหละที่มันคิดว่า จะเป็นคู่แข่ง เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้เขาเดินหน้าเต็มที่แล้ว เพราะเขารู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาเนี่ยกำลังถูกเปิดโปง
อืม
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาเนี่ยตอนนี้ไม่รู้เรื่องแล้ว เขาไม่มีตัวแข็งมาแล้วเขาคิดว่า เขาไม่ไว้ใจฟ้าชายเขาไม่ไว้ใจพระเทพ เขาดูว่าไปไม่รอดเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ เขาจะต้องเหยียบเราให้จมดินที่สุดอย่าให้โงหัวขึ้นมา
อืม
เพราะเขากลัวครับไม่ใช่เขาเก่งเขากลัวนะเพราะฉะนั้น ตอนนี้คุณไม่ต้องโผล่หัวนะคุณเตรียมให้พร้อมนะลุกพร้อมกันครับ
คุณลุงพูดอย่างเงี้ยคุณลุงนอกจากไอ
เพราะ
เป็นขี้ข้าทักษิณแล้วคุณลุงนี่โหนวัดธรรมกายหรือเปล่าเนี่ยคุณอะไรถามมาเนี่ย
ผมว่าทักษิณเป็นขี้ข้าผมมากกว่า ผมไม่เข้าใจว่าทักษิณจะลงมาเล่นการเมืองทำไมให้มันเปลืองตัว
ยังไง ครับ
ทักษิณไม่มีความจำเป็นจะต้องมารับใช้พวกเรานะ
ครับ
แล้วทักษิณเป็นคนจุดประกายนะครับว่า ประชาธิปไตยมันกินได้
ครับ
ผมถามคุณนะ ถ้าเป็นนายกธรรมดาธรรมดาเนี่ย ขนาดคุณชาติชายด้วยอำนาจทุกคนใช่ไหม แต่ทักษิณเนี่ยเป็นคนบังเอิญว่าทักษิณเนี่ยโชคดีครับที่ไม่ถูกฆ่าตายซะก่อนอยู่ครบ4 ปีมีผลงานชัดเจน
ครับ
ประชาชนถึงรู้ครับว่าประชาธิปไตยกินได้แล้วหลังจากนั้นมานะครับ ฝั่งทักษิณชนะตลอดเพราะประชาชนรู้ว่า เลือกแล้วมันคุ้ม
อืม
เพราะฉะนั้นการซื้อสิทธิ์ขายเสียงไม่ค่อยมีผลแล้ว
ครับ
ใช้ไม่ได้แล้วครับเพราะประชาชนมันรู้ว่า กูทำไมต้องรับเงิน500แล้วเลือกมึง
อืม
ใช่ไหม
ครับถูกต้อง
30 บาทเนี่ยกูรักษาทีเดียวก็เกิน500แล้ว กูขายข้าวเกวียนนึงก็เกิน500แล้วทำไมกูต้องรับเงินแล้วเลือกมึงด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้น การเมืองมาเข้าสู่ระบบแล้วรัฐธรรมนูญ140มันทำให้การเมืองเข้มแข็งทำให้พรรคการเมืองเข้มแข็งครับซึ่งกษัตริย์ยอมไม่ได้ กษัตริย์เขาคำนวณผิดเขาคิดว่าประชาธิปัตย์มันตั้งมานานตั้งแต่2489ตั้งแต่วันที่ยิงรอ8ทิ้งเนี่ยนะใช่ไหม
ครับ
มันก็คิดว่าเฮ้ยยังไงยี่ห้อเก่าเว้ย ไอ้ไทยรักไทยมันเพิ่งโผล่เนี่ยนะไปอยู่พลังธรรมก็เจ๊งใช่ไหม
อืม ครับ
เจ๊งพรรคก็ต้องมาตั้งพรรคใหม่ยังไงก็สู้ไม่ได้ ทักษิณตั้งพรรคไทยรักขึ้นมาครับ แต่ประชาชนไม่มีทางออกประชาธิปัตย์ทำดีมากทำดีอยู่อย่างเดียวครับคือประชาธิปัตย์ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
ครับ
ทำให้ประชาชนเนี่ยเลือกใครก็ได้ไม่เอาประชาธิปัตย์ ก็เลยลองใช้บริการทักษิณครับ ไม่รู้แม่งทำได้เปล่าวะแต่ยังดีประชาธิปัตย์แม่งไม่เคยทำอะไรเลย
อืม ครับ
ลองเลือกดูครับ ปรากฏว่าทำเกินกว่าที่พูดอีก
ถูกต้อง
ครั้งที่สองนี่นะ ชนะท่วมท้นครับ500คนได้377คิดเป็น75%นะ
ครับ
มันเป็นพรรคเดียวตั้งแต่มีประเทศไทยที่ได้คะแนนที่ 75% น่ะ
ครับอืมถูกต้อง
ทนไม่ได้เว้ย
อืม
ต้องหาทางล้ม เรียกสนธิมา ยุแยงตะแคงรั่วครับ แล้วก็คอยหนุนหลังดันหลังให้ยึดอำนาจ
อืม นั่นนะครับ
อันนี้แหละครับคือกษัตริย์ไทยเนี่ยนะ หรือไอ้ประยุทธ์หรือพวกนี้มึงไม่ต้องส่งเสริมการกีฬาพวกมึงเนี่ยแพ้ไม่เป็น
ครับ
แพ้ไม่รู้จักแพ้ครับเพราะในประเทศไทยไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าภาพจัดกีฬาโอลิมปิกเพราะมันแพ้ไม่เป็นมันโกงเขาอะ เลือกตั้งยังแพ้ไม่เป็นเลย ปัญหาเดียวนะครับว่า คุณรักในหลวงเรื่องของคุณคุณรักประชาธิปัตย์ผมไม่ว่านะคุณรักชูวิทย์คุณก็รักไปดิ แต่ปัญหาเดียวนะครับคือมีกติกาว่าให้ประชาชนเลือก
อืม
ถ้าคุณชนะคุณอยู่ไปเลยครับ4 ปีแล้วก็เลือกกันใหม่ใช่ไหม
ครับ
แต่ประเภทว่าเวลาเราชนะคุณต้องตีรวนทุกทีก่อความวุ่นวาย เวลาคุณชนะเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันมีกติกาเคารพกันบ้าง เคารพประชาชนส่วนใหญ่บ้างครับอย่าเอาแต่ด่าคนอื่นว่าอย่างงู้นนี้ แต่สรุปก็คือว่า ไอ้พวกนี้เป็นพวกที่แพ้ไม่เป็นแพ้ไม่รู้จักแพ้เท่านั้นเอง
คุณลุงเนี่ย ไม่รู้เรื่องเออาก็โยนบาปให้กษัตริย์ที่วัดธรรมกายมีเรื่องมีราววัดธรรมกายเสื่อมเพราะเสื่อมด้วยตัวเองไม่เกี่ยวกับกษัตริย์อิจฉาเลยคุณลุงพูดข้อมูลไม่ถูกต้อง
เสื่อมยังไงธรรมกายขอโทษนะครับ คุณว่าธรรมกายเขาผิดเพราะเขารับบริจาค
ครับ
โดยที่เงินบริจาคไม่บริสุทธิ์ใช่ไหม
ครับ
ผมถามคุณว่าไอ้วิชัยศรีอักษรอะไรของคุณเนี่ยนะ
ครับ
มันบริจาคให้กี่แห่ง ธรรมกายนี่เป็นเปอร์เซ็นต์เล็กๆนะแล้วคุณไม่ไปตรวจ ถ้ามันบริจาคให้สภากาชาดสภากาชาดไม่ซวยล่ะ
มีด้วยครับ
ถ้ามันบริจาคให้ในหลวงเนี่ยในหลวงไม่ติดคุกไปด้วยล่ะ เพราะฉะนั้นคุณเลือกปฏิบัติผมถามคุณว่ามีวัดไหนที่คุณไปตรวจฮะ ในตู้นึงมีคนเอาเงินมาหยอดผมถามว่ามันมีเงินที่ไปล้วงกระเป๋าใครมาคุณรู้ไหม
โยมอันนั้นขายยาบ้าอย่าใส่ตู้นะ พระปฏิเสธไม่ได้
มันมีวัดไหนบอกว่าเฮ้ยมาตรวจก่อนคุณได้เงินมาจากไหนรับรองคุณใครจะบริจาคมีไหมฮะ
ครับ
ไม่มี ผมถามคุณว่านะที่เอาเงินให้เสี่ยโอนะหรือพระเทพคุณดู2 ทุ่มนะผมถามคุณว่าเคยถามไหมพระเทพ มีคนเอาเงินมาให้500,000เงินนี้ได้มาจากไหน บริสุทธิ์หรือเปล่ามีไหมมีแต่บอกว่า วันหลังต้องให้มากกว่านี้นะ ฉันไปวัดเนี่ยนะถ้าต่ำกว่า300,000ฉันไม่ไปนะ
ครับ
290,000ฉันก็ไม่เอานะ
ต้องเอา300,000
พระเทพเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ตอนหลังขึ้นมาเป็น500,000มั้ง
โอ้โห
ไม่ได้ไปฟรีพี่น้องครับที่ไปวัดไปวาไม่ได้ไปฟรีนะแต่ละคนเนี่ยนะทั้งลูกยายถั่วตัวอ้วนๆเหมือนคิงคอง2ตัวเนี่ยนะ
อ๋อที่เป็นดีไซเนอร์
ไอ้ที่มาเนี่ยนะ ขอโทษไม่ได้มาฟรีนะครับ
ครับ
ยายโสมไปนี่ ผูกลูกนิมิตฝังลูกระเบิดอะไรนี่นะ
ครับ
ไม่ได้ฟรีนะครับ ยายโสมเนี่ยไปถือหุ้นลมบริษัทขายตรงของจีนนะไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะ 10% ไล่พวกนี้นะครับขอโทษนะครับนั่งปกตินะคือ ทำไมอุบลรัตน์ต้องมาอยู่เมืองไทย
ครับ
ไปมีท้องกลับมาคือมาอยู่มาหาเกาะหากินเนี่ย โครงการ To be number one พวกนี้นะครับ ต้องอยู่กับสถาบันกษัตริย์ชนเพราะว่าทำมาหากินอย่างอื่นไม่เป็นคุณดูดีๆนะ แล้วเวลาทำก็ทำเป็นแหมเชงกระเดอูเป็นดีไซเนอร์ศิริวัณวรีมันจ้างคนมานะแล้วมันก็ดูเฉยๆนะ
ครับ
ไม่ได้เป็นหาอะไรแต่งตัวนะขอโทษนะทุเรศจะตายหาฮะ
ครับ
เขาก็พยายามอย่างองค์พาซึ่งบิ้วที่สุดนะครับตอนนี้ที่เขาบิ้วที่สุดคือองค์พา องค์พานะครับคือไอดอลเลยนะไอดอลของเสี่ยคือองค์พานะ แล้วก็องค์โสมองค์โสมเดี๋ยวนี้พยายามลดหุ่นลง องค์พานี่นะครับเขาพยายามที่จะ ให้สุดยอดเลย องค์พาเป็นทูต3ประเทศ เอกอัครราชทูต3ประเทศนะกูลงไปประเทศไหนฮะ
โคตรเก่ง
มึงเดินทางหมดแล้ววันหนึ่งไม่ต้องทำหาแล้วมึงจะอยู่ได้ไง3ที่ เสร็จแล้วเป็นอัยการหนองบัวลำพูอีกนะ เขาวางหมากตรงนี้นะครับให้องค์พาเนี่ยต่อไปเป็นประธานศาลฎีกาผมไม่รู้นะ
โอ้โห
จะคุมเรื่องตุลาการเนี่ย
ครับ
เขากินลึกนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเขาเนี่ยวางหมากทุกเม็ด ดังนั้นการสู้เขาเนี่ยนะสิ่งแรกจะต้องทำก็ต้องปลดแอกออกจากสมองซะก่อน ต้องล้างซะก่อนนะครับ เพราะมันพูดมานานเหลือเกินนะจนประเภทที่ว่า ไปไกลแล้วไม่ยอมยูเทิร์นเนี่ยอย่างคุณหมวยคุณฟันธงเนี่ยมันไปไกลมากคือขี้เกียจยูเทิร์นคูบเบิกน้ำมัน
ครับ
กลับแล้วไม่ทัน
ครับ
ก็ไม่เป็นไรครับนะ แต่ขอให้คุณนะผมขอร้องนะครับคุณไม่ต้องกลับตัวหรอก
อืม
แต่คุณอย่าขวางคุณขวางคุณจะเป็นศพนะผมบอกตรงๆนะ เวลามีเรื่องนะครับที่ผมเล่าตะกี้นี่นะ พระเจ้าหลุยส์ที่16ฝรั่งเศสพระเจ้าซานิโคลัสนะครับ
ครับ
หนีไม่ทันนะคุณไปแปลคำว่าหนีไม่ทันนะตายนะครับหนีไม่ทันเขาไม่รู้ว่ามันจะเกิดขนาดนี้
ครับถูกต้อง
มีคนถามเมื่อไหร่จะชนะ ถึงวันนั้นนะครับเราไม่รู้มันเองยังหนีไม่ทันเลยจะรู้ได้ไง
ครับ
เวลาเวียดนามแตกนะครับเอาเฮลิคอปเตอร์มารับนะ
อืม
วิ่งกันอุตลุดขึ้นเครื่องบินคุณดูหนังไหม
ครับ
เวลาแตกเนี่ยมันไม่รู้นะเฮ้ย แต่ก่อนเวียดนามจะแตกผมฟังวิทยุ Voice of America นะครับ สมัยนั้นเสียงจากอเมริกานะแรกๆเลยคุณอานันต์ปัญญาชุนเป็นคนพากมานะครับ เขาบอกว่าวันนี้ เครื่องบิน B-52 ของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา
อืม
จำนวน 20 ลำได้ทำการทิ้งระเบิดปูพรมเส้นทางโฮจิมินห์ คาดว่าผู้ก่อการร้ายเวียดกงเสียชีวิตมากมายเสียหายยับเยิน ผมฟังนะครับพวกนี้ ปรากฏว่าเวียดนามแตกใส่ก็แตก
อืม
วันเดียวมันยังประกาศว่าโอ้โหตายเยอะตายแยะนะผมนับไปให้ตายทุกวันนี่มันเกินเวียดโกงอยู่นะ
ครับ
ฮะ เพราะฉะนั้นนะครับไอ้เรื่องพวกนี้นะครับ มันสะสมมาถึงจุดติดไฟมันวาบมันบุ้มเลยนะมันไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือวันนี้คือสร้างเหตุสร้างปัจจัย ให้คนตาสว่างมากที่สุด แล้วลุกขึ้นพร้อมกันอย่างชัดเจนอย่างมีพลังอย่างมีคุณภาพ
ครับ
อย่างเด็ดเดี่ยวครับ
ครับ
จะไม่มีคำว่า ในหลวงขอมาไม่มีครับมึงขอเรื่องมึง
ครับ
สมัยคุณทักษิณเนี่ยนะปัญหาหนึ่งก็คือว่าคุณทักษิณวางกำลังไว้หมดแล้ว19 กันยานะ ในหลวงสั่งมา มันถึงโผล่หัวมาเห็นไหม
อืมถูกต้อง
ภาพไอ้ที่ไอ้ภูมิพลและศิริกิติ์แล้วก็มีผมขาวๆไอ้เปรม
ใส่ชุดนอนเข้าเฝ้ากลางดึกนะ
แต่ละคนมาเนี่ยนะ
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะมันต้องโผล่หน้าเพราะว่าทักษิณเขาเตรียมสู้เขาคิดว่าเปรมทำไม่ใช่ครับ และให้ใคร ทักษิณอยู่นิวยอร์กใช่ไหม
ใช่ครับ
สุรเกียรติบอกท่านนายกครับ มีสายพิเศษครับโทรหน่อย
อืม
ฮัลโหลผมทักษิณครับ อ๋อทักษิณเหรอนี่เศรษฐกิจนะ
โอ้
จะขอร้องเธอนะ เธออดทนสัก2 เดือน 3 เดือนนะ เดี๋ยวก็กลับประเทศได้ละอันนี้ขอร้องนะอย่าให้มันมีเรื่องนะ
ครับ
อันนี้เสด็จแม่สิริกิติ์ขอมานะ
ครับ
ทักษิณคอตกน้ำตาตกเดินกลับห้องเลยครับบัญชาการไม่ออก อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้สิริกิติ์บ้าไปแล้วนะครับไม่มีฮัลโหลแล้วนะภูมิพลก็
คุณ
ICU อาจจะมีเสีย โอ้นี่เสียพูดนะ
เสียงเหมือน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 
เสียขอร้องนะ
อืม
ยอมไปหน่อยเถอะ เดี๋ยวเสียขึ้นไปรอ10เสียนี่โทษให้เองอย่าไปฟังนะครับไอ้เหี้ยนี่ขนาดขอโทษนะครับ
อืม
เมียมันยังทิ้งนะลูกมันยังไม่เอาเลยนะ
ครับ
แล้วคุณเป็นใครใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ครับ
บรรดาผู้จงรักภักดีทั้งหลายนะครับ ขอให้คุณ รักตัวคุณเอง รักพี่รักน้องรักพ่อรักแม่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงคุณลุง
รักลูกรักหลาน
ถามลุงสนามหลวงนิดหนึ่งคุณบีสุราชบอกว่าคุณลุงรู้สึกเชิดชูพระเจ้าตากถ้าพระเจ้าตากไม่โดนล้างเราก็ถูกปกครองมาถึงวันนี้โดยรัชทายาทในระบอบเจ้าของพระองค์ท่านใช่ไหม และจะดีหรือเปล่า
เราไม่รู้นะอย่าสมมุติ
เราไม่รู้อันนั้นคือสมมุติไม่ได้นะครับ
คือสมมุติไม่ได้สมมุติว่าพระเจ้าตากไปบวชคือหัวไม่มีไปบวชได้ไง
มันผ่านมาแล้ว ครับ
ตัวก็โดนฝังอยู่ บางคนเชื่อว่าเราแปดยังไม่ตาย คือสมมุติไม่ได้ครับ
คุณอย่าถามนะเพราะคุณอย่างพงศ์บอกแล้วถ้างี้ไปถามถึงพ่อคุณศรีธานิตไปเลยถามพระเจ้าตาก
มันเป็นอย่างนี้นะ
ครับครับ
ข้อที่หนึ่ง
ครับ
เจ้าตากเป็นสามัญชน
ครับ
เจ้าตากยิงไม่ใช่ทหารนะเจ้าตากเป็นนักธุรกิจ
อืม ครับ
เป็นคล้ายๆพวกนายฮ้อยขี่เกวียนขายสินค้า เจ้าตากเป็นนักเจรจานักวางแผนนะครับไม่ใช่ทหาร ไม่ใช่หาอาชีพนะครับ ไอ้ตำแหน่งที่ได้มานี่ซื้อมานะครับนั่นนี่เป็นของอาจารย์พระสุขพงษ์ไปจิตเขียนนะ
อืม
เพราะฉะนั้นพระเจ้าตากเนี่ย ลักษณะประชานิยมจ๋าเลยพระเจ้าตากอยู่วังหลังเล็กๆนะครับยังกบฏ คุณเปรียบเทียบวังเจ้าตากกับเปรียบเทียบวังวัดพระแก้วนะผมคนละเรื่องเลยนะ
ครับ ครับ
วังเจ้าตากเนี่ย100 วังยังไม่เท่าวัดพระแก้วอันเดียวเลยครับ
ครับ
แล้ววังเจ้าตากที่ถูกที่เป๋งถูกกว่าศาลาที่วัดพระแก้วอีก
เออ
เล็กๆแล้วเจ้าตากให้กู้เงินนะครับ เจ้าตากนี่นะอาศัยคนจีน ไปรบอาศัยทางเรือเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย เป็นกษัตริย์องค์เดียวที่คู่เอกราชจริงๆคือเจ้าตากไม่ใช่พระนเรศวรนะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมพระเจ้าตากทำไมผมถามว่าทำไมไม่เอาเจ้าตากมาฉายเพราะถึงฉากจะพระเจ้าส่วนคนมันฉายไม่ออกเพราะว่าเจ้าตากเนี่ยโดนประหารครับและเล่นพระเจ้าตากบ้าแบบสิริกิติ์เล่นไม่ได้
อืม อืม
พระเจ้าตากจะบ้าได้ไง คนเก่งถ้าเขาบ้าทำไมคุณไม่เอาลูกเขามาเป็น ใช่ไหม เจ้าตากนี่นะ ไม่มีเลือดเนื้อเชื้อไขกษัตริย์ ไอ้ทองด้วงนี่ก็ไม่ได้มีนะทองด้วงพ่อเป็นมอญแม่เป็นลูกของจีนนะครับ
ครับ
แม่นี่เป็นหมวยเป็นซิมนะแม่ของทองด้วงเนี่ย
อืม อืม
อาศัยว่ามันเข้า
ไอ้จอมหักหลังเนี่ยนะ
กับพวกขุนนางซึ่งหนุนก็คือพวกขุนนางเปอร์เซียนะครับ
ครับ
ต้นตระกูลบุญนาคเนี่ย
โอ
มันไม่ถูกกับจีน
้
มันแข่งแย่งทำเลค้าขายกับจีนนะ มันก็หนุน
เปอร์เซียนี่คือบุญนาคใช่ไหม
อีกอย่างนึงก็คือว่า เขามาเป็นทีม
ครับ
คือเจ้าตากแกไม่เอาตัวอย่างเพราะฉะนั้นพวกขุนนางไม่ชอบครับ
อืม
ไอ้พวกองคมนตรีสมัยนู้นมันไม่เอาอะนะ
ครับ
ระบอบกษัตริย์เนี่ยอยุธยาเนี่ยมันมากันทั้งฝูงไงนะ
ครับ
พอเจ้าตากไม่ใช้บริการมันก็เอาคนอื่นมาเป็นเจ้าดิ
อืม
พอจะยุบมันทิ้งอ่ะ
ครับ
ถ้าทักษิณยังอยู่ต่อกรมนโดนยุบนะสบตก็โดนยุบใครจะไปยอมฮะ
อืม ครับ
องคมนตรีก็คงจะไม่มีถ้าต่อไป
ครับไม่เหลือ
ไม่เหลือครับทักษิณเขาจะยุบกรมนนะแต่พอทักษิณหลุดปุ๊บ มันเอากรมนเป็นแห่งชาตินะ
อืม
ยกระดับเป็นแห่งชาตินะครับสบตทักษิณยุบมันก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ อบตที่สร้างมันก็ยุบครับอะไรที่สร้างมันยุบหมดเลยทักษิณจะยุบมาสร้าง
ครับ ครับ
มันทำตรงข้ามเลยนะ เพราะฉะนั้น มันก็พยายามบั่นทอนครับไอโอท็อปของสมัยทักษิณพยายามทำให้เจ๊งอ่ะ แต่ก็ไม่เจ๊งครับประชาชนก็พยายามแล้วมันไปอิงไงเห็นไหม
อืม
โอท็อปศิลปาชีพบางไทรไม่เกี่ยวอะไรกันวะ
เออ
โอท็อปกับบางไทรคนละเรื่องเลยครับ
คนละที่
บางไทรเป็นของกษัตริย์ราชินีนะซึ่งมันหลอกคนนะมันไปจ้างโรงงานทำแล้วหลอกว่าชาวบ้านทำไปรับมาตัวละ200ขาย
ครับ
20,000 แล้วก็บอกว่าเป็น
ถูกต้อง
handicraft หัตถกรรมไอ้บ้า
ครับ
คนที่ทำศิลปาชีพบางไทรได้ค่าจ้างเป็นรายวัน วันละ200 300เนี่ยนะแต่โอท็อปที่เป็นเถ้าแก่นะครับโอท็อปที่เหลือคนเงินเป็นล้านเนี่ย
ครับ
คุณไปดูโอท็อปทุกร้านมีรูปทักษิณเต็มไปหมดเลย
ถูกต้อง
เขาชอบอย่างนั้นแล้วผมจะไปขวางให้เขาด่าแม่เลยคุณก็งงกันนะใช่ป่ะ
ครับ
ทำไมไม่ใช่ทักษิณก็คนเขาเชียร์ ใครๆก็ชอบณเดชน์ชอบยาย่าใช่ไหมเราผมไปยืนด่าเขาก็ตบผมชิบหายจริงป่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ผมทะเลาะคุณไม่เป็นไรเอ้ยบ้าท่านก็บ้าแล้วมันทำไมทะเลาะกับคนไม่กี่คนก็ทะเลาะไปที่
ครับ
ผมทะเลาะกับสมศักดิ์เจียมว่าผมบ้าก็บ้าสิครับเพราะคนส่วนใหญ่เขาเป็นอย่างนั้น
อืม
ผมไม่ได้รักทักษิณแต่ผมรักคนส่วนใหญ่
ครับ
คนส่วนใหญ่เขานิยมอย่างนั้นเขาชอบอย่างนั้นเขามีความสำนึกในบุญคุณเนี่ย
อืม
คนไทยถือนะครับว่าคนเราต้องสำนึกในบุญคุณคนคุณไม่สำนึกเรื่องของคุณครับ
ครับ
แต่ชาวบ้านเขาสำนึกเขาบอกว่าเขาได้ลูกหลานมาพระทักษิณเนี่ยนะเขาได้ผ่าตัดหัวใจ30 บาทพระทักษิณนะ ผ่าตัดสารพัดทำคลอด 2-3 หมื่นเสียแค่30พระทักษิณเขาสำนึกครับ คุณไม่สำนึกเรื่องของคุณ
ครับ
ผมเข้าใจตรงนั้นทักษิณไม่เคยทำอะไรให้ผมนะผมไม่จำเป็นต้องใช้ทักษิณ
ครับ ไม่ใช่ขี้ข้า
แต่ ขอโทษนะครับมันแปลกนะไอ้พวกเสื้อเหลืองนะทักษิณ
ครับ
ยิ่งลักษณ์เนี่ยทำอะไรรถคันแรกใช่ไหมไอ้พวกเสื้อเหลืองทุกคนแม่งลูกมัน3 คนไปใช้บริการหมดเลย ไปขอไอ้รถคันแรกทุกคนเลยแปลกว่ะ แล้วทำไมด่าทักษิณผมก็งงนะบาท30 บาทมันก็ใช้ ผมถามว่าคุณใช้ทุกอย่างที่ทักษิณก็ให้แล้วทำไมด่าทักษิณ
อืม
ก็เป็นธรรมดาเขาเป็นรัฐบาลก็ต้องทำให้เราพูดเอาเสียได้นะ
ครับ
ผมงงจริงนะมันบอกว่า ทักษิณก็เสนอตัวมาก็ต้องทำดิ ไม่ได้มีดีอะไรเลยนะแปลกเว้ย แล้วภูมิพลเป็นกษัตริย์ไปทำไมครับ
อืม
ถ้าไม่ปกป้องประชาธิปไตยใช่ไหม
ครับผม
มันเลือกปฏิบัติ
คุณลุงนี่อวยแต่ทักกี้นะครับเอาละคือสุดท้ายนะคุณลุงครับ ในการปกครองสหพันธรัฐที่ว่าเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าล้มระบอบเจ้าก็คือเอาการปกครองนี้มาใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับให้คุณลุงอธิบายส่งท้ายนิดนึงในเรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองและเกี่ยวกับที่จะ การปกครองของที่คุณลุงขึ้นมาเนี่ยครับที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย
เราต้องยอมรับความจริงอย่างนึงนะครับว่าปัจจุบันสถานการณ์ทุกด้านมันตก ประเทศไทยเรามาด้วยดีนะ
ครับ
อันนี้ก็จะเข้าเดือนกันยาแล้วนะครับ19 กันยาก็จะครบ10 ปี ที่ทหารชั่วของกษัตริย์ภูมิพลมันปล้นอำนาจจากประชาชน
ครับ
มันไม่ได้ปล้นทักษิณนะมันปล้นประชาชนนะ มันปล้นพวกเรานะครับ
ครับ
มันไม่ได้ล้มระบอบทักษิณแต่มันล้มระบอบประชาธิปไตย
อืม
คุณไม่พอใจคุณก็เอาคนมาแข่งมาสู้ให้คนเขาเลือก
ครับ
ประเภทแพ้แล้วผ่านมาปล้นใช้ปืนปล้นเนี่ยนะ แล้วมึงจะบอกปกครองแผ่นดินโดยธรรมรัฐประหารเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดเนี่ยนะมันมีแต่ความเสื่อมทุกวันนี้มันเสื่อมทุกด้าน
ครับ
เสื่อมแม้กระทั่งว่าคนดีอยู่คนที่เขาไปยุ่งการเมืองคุณก็อยู่ไม่ได้คุณไปรังแกเขาอะ
อืม
คนอย่างหมอเลียบผมดีไม่เท่าหมอเลียบนะ ยังติดคุกไอ้คนที่ดูไอ้คนทำ30
อืม
บาทให้คุณเนี่ย คนที่ทำจำนำข้าวโดยที่ไม่ได้เงินสักบาทเนี่ย ต้องขึ้นศาลประจำเนี่ยคุณคิดดู คนที่ทำให้ศาสนาพุทธเผยแพร่ไปทั่วโลกเนี่ย150
ตอนนี้
ประเทศเนี่ย
ครับ
กำลังโดนหาว่ารับของโจรเนี่ย พระที่ปฏิบัติดีสมเด็จช่วงผมก็ไม่รู้จัก สมเด็จช่วงในรับนิมนต์3 ปีนะครับ
ครับ
ล่วงหน้าท่านรับหมดนะใครยากดีมีจน ท่านเป็นพระชาวบ้านไม่ใช่พระศักดินาที่รับเฉพาะเศรษฐีไม่ใช่
อืม
พระอย่างนี้รถหรู คุณคิดดูมันจะรังแกไปถึงไหนวะ
ครับ
ไอ้เศรษฐกิจไม่ต้องพูดครับชิบหายหมด
อืม
มาหลอกตัวโลกตัวเลขทำประชาโลกประชารัฐไอ้บ้า ผมถามคุณว่านะ บริษัทใหญ่ๆเขาต้องการทหารมาปกครองประเทศผมถามคุณ
ไม่มีอะ
เฉพาะถูกตัด GSP ก็ชิบหายแล้ว
ครับ
ถูกตัด GSP อย่างเดียวมันย้ายฐานการผลิตไปหมดแล้ว
โตโยต้าย้ายไปแล้ว
ประเทศจะเจริญได้ไม่อยู่ที่ว่าไอ้นายกพูดเรื่องส้นตีนปรับเปลือกไปตามเรื่องไอ้ประวิตรไม่ใช่ครับ
ครับ
ประเทศจะเจริญมันต้องมีเหตุมีที่มา
อืม
มีการลงทุนมีการ ท่องเที่ยวมันไปรู้ภูทับเบิกเขาเพื่อเอาใจไอ้คนบางคนเนี่ยมันแปลกไหม
ถูกต้อง ถูกต้อง
คุณทำลายทุกอย่างเนี่ยนะขอโทษคุณไปคบกับจีนจีนเขายังไม่คบกับคุณเลยทุกวันนี้จะซื้ออะไรเขายังไม่อยากจะขาย
ครับ ครับ
ไปจี้นั่นแหละ
ครับ
ผมถึงบอกว่า เรามาถึงจุดที่ว่าเราเจอคนหน้าด้าน คนไม่มียางอาย
ครับ
คนที่ทำลายทั้งปัจจุบัน และคนที่ทำลายอนาคตของลูกหลานเรา
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น มันเป็นหน้าที่นะครับ เป็นความรับผิดชอบ ที่เราจะต้องประสานสามัคคีกัน
อืม
เราจะต้องสกัด เพื่อพวกเราทุกคนไม่ใช่ใครเพื่ออนาคตลูกหลานเพื่อเกียรติภูมิครับ
ครับ
จะอยู่อย่างเป็นขี้ฝุ่นใต้ตีนเป็นทาสต่อไป
อืม
หรือจะสู้ เพื่อความเป็นไทย
ครับ
ก็มีเท่านี้ครับผมคิดว่าทุกคนคงรู้นะ
ครับ
ถ้าคุณยังรักกษัตริย์ภูมิพลผมขอแนะนำให้คุณนะครับ เตรียมตัวซื้อตั๋วแล้วย้ายไปอยู่เกาหลีเหนือยังไงก็อย่างนั้นครับคุณเอาอย่างนั้นเลยนะถ้าคุณรักหนูจริงคุณเตรียมไปอยู่เกาหลีเหนือ
โอ้ ครับ ครับ
มีเท่านั้น
ครับ ขอบคุณมากครับคุณลุงครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามามีคอมเมนต์ตรงนี้นะครับทั้งหน้าซีบอกด้วยแล้วก็ที่ไม่ได้พิมพ์เข้ามาหลายๆท่าน เป็นรายการที่พิเศษในเรื่องสหพันธรัฐไทย ที่ไม่ใช่ราชอาณาจักรไทย ซึ่งแน่นอนครับต้นตอปัญหาทุกวันนี้ก็คือที่คุณลุงสนามหลวงย้ำแล้วย้ำอีกก็คือนะครับระบอบกษัตริย์ไทย ส่วน ในเรื่องแนวทางการต่อสู้หรือว่าสู้แล้วปกครองยังไงที่พี่น้องโดยเฉพาะฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันฟังแล้วอย่าคิดว่าเราขัดแย้งกัน ไม่ว่าทางที่อาจารย์หวานเสนอมาบอกว่าเป็นสาธารณรัฐก็ตาม นะหรือว่าทางเสรีไทยที่เอ่ยเรื่องนี้มาซึ่งตรงนั้นก็เป็นการเสนอความคิดเราก็มีการเสนอความคิดเพราะนี่คือระบอบประชาธิปไตยยังดีกว่าครับใต้ระบอบส้นตีนของไอ้ภูมิพลครับพูดที่อะไรไม่ได้นะพูด ตรงไหนก็โดนจับโดนม.44 ซึ่งก็ไม่ต่างกันเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับฝากให้กำลังใจถึงพี่น้องให้มีกำลังใจในการต่อสู้ ซึ่งแน่นอนคือต่อสู้เพื่อเปลี่ยนระบอบ
ไทยเรฟสเตชันสถานีเพื่อการเปลี่ยนระบอบ
โนนขอบฟ้า เรื่องรองทาทองอำไพ ใสสด งามตา คือฟ้าใหม่ ใกล้มา นำมวลชาติเป็นไทย อาบด้วยแสงเสรีพระราดอนธรรม คงเฟื่องประจำ งามล้ำกว่า ก่อนไกล ชีพสดใสเริงเรือ เร็วลุกขึ้นเถิดเร็วลุกขึ้นเถิดทุกชั้นชนไทย ชนผู้รักชาติรักความเป็นไทยจงสามัคคี เร็วลุกขึ้นเถิดเร็วลุกขึ้นเถิดทุกชั้นชนไทย พร้อมใจกันก้าวตรงไป สู่ไทยเสรี